ครับมาถึงแล้วนะครับเจ้า วาย เอ็ม นะครับ สามห้าหนึ่ง เอ รถสภาพสวยๆนะครับ ราคาก็สุดคุ้มนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้นะครับรถใช้งานแค่ สอง ปีนะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คือสภาพก่อนล้างน้ำนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะถอดรูปเงาะให้ดูนะครับ ล้อทองทองนะครับ อันนี้ก็คือล้อมันดำหน่อยนึงครับ เดี๋ยวไปล้างน้ำยาล้างอะไรออกนะครับ รถใช้งาน สองพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ เป็นเจ้ายันม่านะครับ ห้าสิบเอ็ด แรงม้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับของยันม่าเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเบาะขาดเดี๋ยวหุ้มให้นะครับ ชุดท้ายก็สวยๆครับ แขนท้ายไม่มีหักไม่มีดาม มาพร้อมกับผานหกของ ซี เอ็ม ที นะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากได้ตัวนี้นะครับ ก็แอบกระซิบราคาก็ สี่แสน ต้นๆแล้วกันนะครับ สี่แสน ต้นๆนะครับ เดี๋ยวขอเช็คเก็บงานก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะมาตั้งราคาขายอีกทีนึงนะครับ เช็คก็คือเก็บเปลี่ยนถ่ายของเหลวช่างน้อยลงเลย เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เช็คลูกหมาก เช็คระบบไฟนะครับ หุ้มเบาะ เก็บสีให้ใหม่นะครับ ใครที่สนใจนะครับ รถสวยๆ สภาพเหมือนรถมือหนึ่ง เป็นยันม่านะครับ ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ สี่แสน ต้นๆเท่านั้นนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ